วันนี้พวกเรา HeHaa TV จะมาเล่นเกมใช้หน้ารับกระดาษ ใครรับได้ก็รับเงินรางวัลไปเลย แต่ว่านี่มันเกมการแข่งขัน หรือว่าเกมคู่จิ้นกันเนี่ย ใครที่เชียร์คู่จิ้น เอ้ย ใครที่เชียร์คู่ไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆเลยนะครับ
และตอนนี้นะคะเราก็คือรวบรวมเพื่อนๆมาแม่ วันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไร
อะไร
เกม
อะไรอ่ะ
ใครถามก่อนแพ้
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เราจะเล่นเกมอย่างนี้นะคะ
ที่เอากระดาษ
ดูไม่ดูเปลี่ยนตาได้
ไม่ อันนี้เล่นอย่างนี้ อันนี้อะไร
เฮ้ยมึงคนอื่นบ้างเหรอ อันนี้เรียกว่า
หัวไหล่ตูด มา
ช้าแล้วเนี่ย
อันนี้ได้มาเล่น
อันนี้อะไร อันนี้อะไร อันนี้
พอแล้ว เรามาเล่นเกม ไอ้นี่ค่ะที่เราเอากระดาษลงนี้ลงมาใช่ไหมทุกคนแล้วเราก็เอาแบบประกบกัน
ไหนเข้ากับเมย์ลองให้ดู
นี่สมมติอ่ะเองปล่อยกระดาษ อ่ะอย่างเงี้ยถ้าหนีบกระดาษได้
ไม่ถูกต้อง
เอารางวัลไป
ต้องหันหน้าเข้ากัน
ไม่ยกเว้นพวกเรา
ยังไงเจมโชว์ไปดิ เอามึงหันหน้าหากูไหมเนี่ย
สมมติอย่างนี้นะทุกคนทำอย่างนี้หนึ่ง
หลุดก้มลงมาหน่อยก้มลงมาหน่อยมึงตัวสูงไงอ้วน
หนึ่งสองสามเฮ้ย
อย่างนี้ว่าวนะ
ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้รางวัลแต่ถ้าหน้าแบบประกบกันแล้วหนีบกระดาษไว้ได้ทันเอารางวัลไปเลยจ้า
ทั้งหมดเท่าไหร่200,000 บาท
ทำไมมันน้อยจังอะ
มึงทำยังไงให้ได้200,000เนี่ย
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
อ่ะดูให้ดูรางวัลก่อน
อันนี้เราหม่งอย่างนี้เลย
ลองก่อน
เรากันแล้วแต่ว่าเดี๋ยว
ลองใกล้ๆกันก่อนจะได้ไม่เขิน
มองตาพี่
หนึ่งสอง
ออกไปเลยนะฝันดีแล้วนอนหลับ
โอเคหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เจ็บป่ะ ลูกตากลับอยู่แล้ว
เฮ้ยนี่ที่ไหน
ตาเหล่เลย
สายดาวที่สายดาว
สองรอบนะ
อ๋อ
จุ๊มหมิ่ง
หนึ่งสอง
แม่งคนตั้งใจสินะ
หนึ่งสอง
จมูกกูบี้ จมูกยังไม่ได้นอก
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเดี๋ยว ขอตั้งใจด้วยกัน
อย่าเก่งดิอย่าเก่งดิไม่ได้มันไม่
กูเก่ง
หนึ่งสองสาม
เขินจังเลย
ไอ้ซีเจ้าซีเหรอ
ด่า
ต่อไปนี้ไม่มีแล้วนะ love scene รักสุดแล้ว love scene รักซีเพราะน้ำปกไวไฟแล้วต่อไปนี้
จะไม่ทำปากกัน
หนึ่งสอง
ได้ไม่ได้นะตังค์น่ะ
เออ
ครบแล้ว
เดี๋ยวเราเจอกันหลังซอย
เอ้าเวลาแห่งความสุขผ่านไปจริง
พร้อมยังพร้อมยังให้ซ้อมเข้าหาใกล้กัน
โอ้ยใจเย็นเดียวใจเย็น
君の虜になってしまえばきっとこの
ไม่เดินโดนอย่าหลอกตัวเองอย่าหลอกตัวเองไม่เดินเฮ้ย
หนึ่ง
เดี๋ยว
เฮ้ยไม่เดี๋ยวเอาว่าเข้ามาใกล้วันตั้งใจ
มึงเดี๋ยวสิวมึงจะแตกใส่หน้าน้องหรือเปล่า
สอง
สาม
ตั้งใจไม่ว่า
ไม่ได้
กระดาษยังไม่ทันได้ลงเลย
ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ
ตัวกูเข้าไป
หนึ่งสอง
เดี๋ยว
สาม
โอ้ยช่วยขนาดนี้
ทำไมรู้สึกยังไง
อันนี้เจ็บ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวกูให้คนละ100ค่าทำแผลวะค่าไปซื้อยาหมอง
มาขนาดนั้น
ไหนมันทำยังไงเป็นไง
เห็นเลยเคยเที่ยวเข้าแต่บอล
ดึงไว้ทำไมล่ะ
สอง
เฮ้ย
เก็บไว้ก่อนไม่มีกระเป๋า
เอาไปรักษาหัวโนโน่
ร้อยเดียวเว้ยร้อยเดียวเว้ยร้อยเดียวเว้ยเจ๋งที่หลังเลย
เจ็บยังไงนะ
โคตรเจ็บเลย ศึกครั้งนี้นะคะระหว่างเจมกับเจมค่ะทุกคน
นี่ตีไม่เป็นไรเลยเอาหน้ายื่นมาแล้วเดี๋ยวกู ได้ชัวร์ว่าได้ไหม
หนึ่ง
มึงเชื่อกูไหมรับรองว่าเขาแก้มมึงเต็ม
หนึ่ง
มึงหันเยอะๆดิเออ
เข้าคิ้ว
หนึ่งสองสาม
君の虜になってしまえばきっと
ไม่แล้วกูโฟกัสว่ากูจะทำนี้อยู่ กูลืมดูมันเนี่ย ไวมากนะ
เข้าอย่างนี้เลยไวมาก ไวมาก
เจม
ไวมากนะ
แล้วมันจะลงมา
แต่กูไม่รู้ไงกูจริงจังอยู่กูแบบกูจะทำไอ้ห่าโดนแก้มมึงก็ไม่
ไวมากดูหน้ามันดี ดูหน้ามันดี
ไวมากนะ
อันนี้ไม่นับนะ
ทาปากกูติดไวรัสอีกแล้ว
อันนี้ ทำนี้ได้ไหมสอง
วันนี้มึงกูมาทำอะไร กูกลับบ้านได้ไหม
เอาไป
กลับบ้านถูกไหมอีกเรื่อง
หนึ่ง สองสาม
君の虜になってしまえ
どんな言葉でも表せないこの僕の愛
รอบนี้แล้ว
เกมมึงเหมือเลยเหรอ
แก้มแก้มมาแก้มดิแก้มมาแก้ม
หนึ่งสอง
หัวใจพี่มีรอยช้ำกล้ำ
เอาไปรักษานะมึงส่วนมึงก็เอาไปประคบเย็นตรงนี้นะ
ถ้ารักษามันยังไม่พอเลย
เวลาเขาเร็วอะต่อไปจำจังหวะนี้ได้ครับเมย์ข้าว
เฮ้ยเมย์ระวังนะมึงลงปึ๊บดังข้าอย่างนี้เลยนะ
อะไรอ่ะ
ข้าวไก่รูปตัวเอ็นเลย
อะไรแน่ดำ
พร้อมยัง
ใครก็ได้ไม่เอามันได้ปะ
ใกล้กว่านี้
อะไรทำไมมือยืนกันสองคน ไหม อะไรคุณน่ะไม่เป็นไร
เร็ว
แต่แดดำ
แต่แดแดแดดำฮะฮะนะ
แต่แดดำเด้อ
แต่แดแดแดดำแป๊บแป๊บแต่แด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 แป๊บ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 
ได้นะ
ใกล้เกินอ่ะอะไรโมคะโมคะ
โอ้พี่โกง
อยู่ที่ซีโอครับอันนี้ยังไงครับ
มันควักเข้าไปค่ะ
อะไร
วันนี้แจกมาหลายคนแล้ว
เฮ้ยน้องน้องอย่าเพิ่งอะไรเนี่ยเราไปบ่อยเนี่ยเราชอบแถมมาทริปเราเยอะอะเราอะ
ดูกันมั่งดิดูกันมั่งดิ
โอ้ไม่อยาก
แต่รอบสองที่เอาห่างกันได้นะ
เอาใหม่
คุณมาอะไร อะไรเท่าเทียมเดี๋ยวนี้เท่าเทียมนะถูกไหม
เอาหน้าเอาหน้าเอาหน้าอย่างนี้
พอหนึ่งสองสามของขึ้นของขึ้นของขึ้นหนีเลย
ข้างข้างคางใหม่เลย
เข้าตรงเนี้ย เขียวเลย
เอาดี
ไม่แต่เบาๆ
เอาได้
เบาไปแค่นี้
เอาเลย
เราเตรียม
หนึ่งแถแดดำ
พอแล้ว
หนึ่งส
ตั้ม
หิวเข่าหิวเข่า
เป็นคนของแท้ๆนะ
ขนลุก
นี่นั่นก็ยังข่าวว่า
ไง
ไม่อันนี้คือล้อหลอกไงว่าแบบมันจะเข้ามาหรือเปล่าเว้ย
โอ้โหกูทำอย่างนี้ทำไม
เอาเร็วๆหนึ่งสอง
โอ๊ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ได้อยู่
ไม่อยู่แค่คางแม่ง
เนี่ยพวกมึงเล่นเนี่ยกูหน้าบวมเลย
ใครครับแบยิ้มมาเอามาจ่าย
หน้ามึงเหมือนกิงคองอะ
เราก็คือชนะกันไปคนละตายยกเว้น คนนี้กับคนนี้
ไอซีนกับไอซี
ยกเว้นคู่ซีนกับซีนะคะก็ถ้าเพื่อนชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับพวกเรานะคะก็ถ้าเพื่อนชอบนะคะก็คอมเมนต์บอกไงคอมเมนต์บอกมานะจะได้ทำ EP 2
ไม่เอาแล้วหรือว่ามีเกมอะไรที่แบบว่าสร้างสรรค์ก็ลองคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนะคะแล้ว
สำหรับนี้พวกเราขอลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
เฮ้ย